สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ้งอิงครับ เอาแรงๆนี่นะครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ ซึ่งมื้อนี้สาวน้อยเฮา on tour กรุงเทพนนทบุรี ทางหนุ่มสอนะครับมื้อนี้ได้มาให้กำลังใจทีมงานรถแห่นะครับ สาวน้อยสองเฮาพอดีแล้วจากภารกิจนะครับ มีโอกาสได้พาผู้จัดการเขมครับสวัสดีครับมากินข้าวกินน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพศครับผมพศอีหลาอุ๋งอิงครับ
ครับ ครับ
อันนี้อันนั้น อันนี้
อั
อันนี้แม่สี
คุณ
นนี้แม่
แม่สี
พ่อสอสี
แม่สีสอ สีสอโอ้ยมึงก็ได้
ได้เด้ได้เด้สอสี
พศกับแม่สีเออเอา
เออ เออเออ
พศแม่สี
เอาสาวกสิน
สาวกสินครับผมนะครับคุณหมอสาวกสินครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
คุณหมอ เมื่อนี้
ขอบคุณพศนะครับแล้วก็
แม่สี
คุณหมอโอ้ยมึงก็ได้เป็นคักเป็นนั่นคุณศรีกาฬสินธุ์นั่น
คุณหมอหน่วย เออ เออ
คุณหมอนะครับหมอสาวกาฬสินธุ์พาทีมงาน
เออ
มาเลี้ยงเขาอาจารย์นักดนตรีแล้วก็น้องๆนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วยที่2นะครับมื้อนี้มาเรียนอยู่บ้านยังกับบ้านแก่
ครับ ครับ บันแจบันแจท่านย่า
บ้านแก่
ท่านแจหมู่ใดนะห
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่ง
มู่หนึ่ง
ครับอำเภอกำมะลาไสยเพิ่นไปให้กำลังใจอยู่หน้ารถแห่พุ่นละพี่น้องนะครับ
ครับ
แล้วก็พอสิลงมาเพิ่นว่าไปกินข้าวซะก่อนเด้อพ่อเข็มเพิ่นว่าก็เลยพาน้องๆมานะครับต้องขอบคุณหลายๆครับกับข้าวสุดยอดนะครับก็ได้นั่งคุยเรื่องอันโซเชียลกันนี่ล่ะ
อ่า ครับ เออ
ไอ้ก็อันฟังความรู้กับเพิ่นผู้เพิ่นได้ไปเรียนเด้นะครับพศเพิ่นได้ไปเรียนซ้ำกับว่าจบหลักสูตรมาจากพุ่นล่ะนะครับบ่จัวพุ่นล่ะ
ความรู้ อ่า ครับ
คือจังอันพวกหมอลำนี่ก็สิบ่ค่อยได้เรียนกันหรอก
อืม
เพิ่นก็สิเฮ็ดช่องให้แล้วก็มา
ภูมิภาครักจำบ่
แม่นแล้วก็มาพากันมาทำมาหากินเอาโลดจังซี้นะ
ครับ
เออก็เลยมื้อนี้มาพ้อ
ครับ
นะครับ มาพบมาพ้อ
อืม
ก็ขอบคุณหลายๆจักสิว่าไงแล้วก็มีแต่ขอบคุณเท่านั้นเนาะเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็ขอบคุณ
เออ ก็ขอบคุณตัว โอ้ยเลี้ยงเขาสิมาให้กันก็บ่ได้แล้วเอา
เอานะครับ นี่นักร้องประจำทีมงานเฮา
สวัสดีครับพงศธรครับผม
นะครับ
พระเอกฟุกอันนี้
ปีนี้มาอยู่รถแห่ครับ
ดิด อันนี้อีหลาคนบ้านเฮาธัญญากสิน
ค่ะน้องออนระดาค่ะ
อ่อน
เพิ่งมาอยู่เป็นจักเดือน
รถ
จักแล้ว
3 เดือน
อาจจะจำบ่ได้
2เดือน
เออ
คือกัน
2 เดือน
อันอีหลา
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลค่ะ
มาปาง
น้ำตาล
น้ำตาล
โอ้น้ำตาลหูพอบ่ดีแล้ว
ไอ้ด้วย
ไม่สิได้ซื้อใหม่แล้ว
น้ำตาลอีหลาเป็นคนใส
ข้างบนค่ะ
อุบลอ๋อ
สาวอุบล
อุบลอุบล
อายเป็นอายข้างบนอำเภอเดชค่ะ
อำเภอ อำเภอเลด
อันนี้ก็
อ๋อทางพ่อการ
น่าจะรวย
เอา
ทางพ่อการ
มื้อนี้
อันนี้ก็ว่าอุบลแต่น่าจะรวย
ได้มากินข้าวกินน้ำแล้วก็สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านทุกๆคนครับเออ
นี่อันนี้หัวหน้านักดนตรีครับ
เออ มื้อนี้ถือว่า ได้มาเห็นทีมงานเราก็ดีใจถือว่าครอบครัวเดียวกันเด้อนี่
แม่นๆ
เออเลยขออนุญาตมานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ แต่ มื้อนี้งานเรียบร้อยดีครับพี่น้องแต่อาจสิมีหยอกกันแหน่นิดหน่อยช่วงท้ายๆเพิ่นย้านเพิ่นเสียค่ารถแห่ซื่อดอกเพิ่นก็เลยสลาย
หยอกกันนิดหนึ่ง
อันนี้ ก็ ขอบคุณนะครับที่ได้มา คุยแชร์ประสบการณ์กันบ่แม่นประสบการณ์หยังนะครับอัน กำลังสิชวนอีหลานี่เพิ่นอยากเรียน YouTube นำนี่เดี๋ยวให้พ่อเขมเพิ่นสอน ฝากแหน่เด้อครับคนกระไสเฮานี่ล่ะ
เออ
บ้าน โนนมะค่ำ
มันบ่ยากดอกคือพ่อกานต์ชัยเลาว่านั่นล่ะ
ครับ
ว่าแต่ดู
ครับ
การเฮ็ดคลิปเฮ็ด
นี่
ไอ้โซเชียล มันเฮ็ดบ่ยาก
ครับ เอา
ขึ้นอยู่ที่ว่าสูดู๋บ่เลาว่ากานต์ชัยเลาว่า
เออ เอาให้เป็นตัวตนเฮาที่สุดเนาะ
สูดู๋ส่ำใด แม่นครับ สูดู๋บ่ถ้า ต้องถามตัวเองว่าขยันไหม
อืม
ถ้าคิดอยากมีพูดถึงว่าถ้าคิด จะมีรายได้ทางนี้เพิ่มเติมเนาะรายได้เติมรายได้เพิ่มเติมขยันไหมแค่นั้นแหละ
ครับ อืม
แต่ว่าอั่น เราก็พอมาอยู่ทีมถ้าสมมุติว่าน้องๆนี่อยู่โดมตลอดมันก็สิได้ถ่ายคลิปเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดหยังกัน
ครับ
แต่พอ มันก็รถแห่เนาะก็บ่ได้มีงานคุมื้อคือกันกับวงใหญ่
ครับ
มันก็พอมีบางทีก็สิมี3มื้อแล้วก็เว้น2มื้อ3มื้อมีงานหนึ่งเว้น2มื้อ ก็เลยว่าบ่ได้อยู่เป็นทีมก็อยู่ส่วนมากก็สิอยู่แต่อาจารย์นักดนตรี
ครับ
นะครับก็เลย บางเทื่อถ่ายก็ พี่น้องเพิ่นก็สิอยู่วงใหญ่หลายกว่าเนาะเพิ่นก็สิเบิ่งวงใหญ่ซะหลายกว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็ไลฟ์สดพอผมไลฟ์สดมันสิติดเลือกเพลงซะส่วนใหญ่ต้องมาไล่ลงทีหลัง
อาๆ อืม
มันก็เลยบ่ค่อย อันนี้ปานใด
บ่ได้
บ่ค่อยขึ้นปานใดบ่ได้คลิป
ครับ อืม
แต่ว่ามันก็ทั้งเบิดทั้งปวงก็อยู่กับความขยันเราล่ะเนาะ
อา
<laughs> ดูเฮ็ดเอาเฮ็ดมื้อละอั่น5คลิป10คลิปคือกันกับอั่นพ่อกานต์ชัยเลาว่า
ครับ ครับ เลยได้มากินข้าวแลงคุยกันโซเชียลครับพี่น้องว่าจั่งไอ้อีหล่า ฝากช่องทาง ติดตามทางช่องใด
ค่ะ Facebook น้องอ้อนระดา
FB อ้อนภาษาไทย
อ้อนพัทรดา
FB
อ้อนลดา
FB อ้อนพัทรดา
แอปฟ้าเนาะ อ๋อ เดี๋ยวหัดเฮ็ดนำพ่อเขมเด้อ YouTube เนี่ยเดี๋ยวพ่อสิไปตามเบิ่งนำเอาอีหลาอั่น
น้ำตาลค่ะน้องน้ำตาลช่องทางการติดตามแอฟฟ้านะคะน้ำตาลกาญจนาเครือชัยค่ะ
น้ำตาล น้ำตาลกาญจนา
เครือชัย
ครับ
ฮะ <laughs> หน่อยค่ะชายา
เสียงคือจั่งแม่อ่างคะนางคุณชัยเนาะทางพุ่นเนาะ อืมทันบ่นี่
บัวค่ะ
โอ้
บ่บอก
เออบ่เป็นหยังครับเพิ่นอันแมวแล่นไกลเพิ่น เอา
แมววัด
แมววัด
โอ้ยดีใจครับดีใจนะครับปกติจะเห็นกันแต่อยู่หลังเวทีแล้วก็ถือกล้องคุยกัน
เออ
มื้อนี้มามีโอกาสได้มานั่งกินข้าวนั่งหยังคุยกัน
ครับ
บ่ค่อยได้มีโอกาสง่ายเด้คุณหมอแบบ
เออมื้อนี้บ่คุยผ่านกล้อง
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้บ่คุยผ่านกล้องนะครับก็มีกล้องในช่วงสุดท้ายนี่ล่ะ
เออบัดสิส่งลากันก็สุดท้าย
เออช่วงสุดท้าย
เอ้ามันก็เป็นความทรงจำได้ห่างเดียว
ครับแม่นๆ
มันอยู่ในช่องบางเทื่อเราก็ดีดขึ้นมาเออมื้อเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ไปงานหม้องหั้นหม้องนี้
แม่น อยู่ตลอดไปพู้นล่ะนะครับ
เออ นี่
ก็
อันนี้ก็ฝากเพิ่นว่าที่ปลัดเพิ่นสอบได้แล้วล่ะนี่ปลัดเทศบาลมีงานก็ฝากรถแห่เฮานำเด้อท่านปลัดเด้อ
เออ
ครับ
ฝากแหน่ครับนะครับฝาก
นี่ อันนี้เพิ่นไปสอบขึ้นบัญชีทางร้อยเอ็ดไว้
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับผม
เอาก็แม่นเด้ อบตเทศบาลถ้านี่เพิ่นถือว่าเป็นผู้บริหาร
ครับๆ
การตัดใช้งบประมาณหรือจัดงานประเพณีก็
ติดต่อแต่ผาป่าโรงเรียนเท่านั้นแหล้ว
เออผ้าป่าโรงเรียนอันนี้
อาศัยคอนเน็กชันเมีย
ประธานผ้าป่าเออ คุณนายเพิ่นเป็นผอโรงเรียน
อ๋อ
อยู่ไสก็ท่านรองแกดำ
อยู่แกดำครับสารคาม
อ๋ออยู่แกดำสารคามครับ
ผอโรงเรียนนี่ที่ทางแกดำเอาถือว่ารู้อะไรไม่สู้รู้จักกันคือเพิ่นว่าล่ะแม่นเลยครับเป็น
ครับผมแม่นๆนะครับ
connection เนาะ
ครับ
เอา
ครับ
อีก40วิ
ก็สิทุ่มแม่นบ่
40วิ ก็จะเอา40วิ
<laughs> 8นาที
รถ
เออ
ต้องขึ้นรถ
เอา โอเค เอาพี่น้อง
เอา น้องๆทีมงานขอบคุณ
ขอบคุณเอา
คุณสอครับ
ขอบคุณแบบใหม่
ครับ
ขอบคุณคุณสอ
พัชรี
เอาขอบคุณ
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณสำหรับอาหารเย็นวันนี้นะครับถ้ามีโอกาสพ้อเพิ่นใหม่
มีโอกาส เออ เอาเข้าแม่ YouTube สอหนุ่มทะเบียนเด้อ
เอา เบิ่ง
แบตเบิดบ่
เอาของ
สอหนุ่มทะเบียนพิมพ์กับ JO กับ
สาวกสินถิ่นกระใส
เออสองช่อง
ชาวกาฬสินธุ์คือกัน อยู่กระใส
ฮะ
แต่ว่าเป็นคนของใช่ แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่นี่
แต่อีหลาเนี่ย ถ้าพ่อเขาได้ย้ายหนีก็อยู่กับพ่อล่ะเกิดตายย้ายอยู่กับพ่อ
เป็นลูกบ้านอยู่นี่แม่นบ่
ผมเป็นนายทะเบียนเพิ่นเพิ่นเป็นลูกบ้านผม เจ้าอยากเกิดเจ้าก็ต้องมาหาพ่อพ่อแจ้งเกิดนำพ่อ
เอามันออกจากทะเบียนราษฎร์
อยากง่ายก็ได้
อยากง่าย
เอามันออกจากทะเบียนราษฎร์
เออ เอาพี่น้องขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียนอันนี้กินข้าวแลงคุยกันโสกันย่ำแรงเด้อพี่น้องเด้อเอาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน
ขอบคุณครับนะครับ
JO1 Official ครับสวัสดีครับ